สวัสดีจ้า มื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวแหวนเพชรพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดนึ่งปลา นี่ก็เป็นขั้นตอนการเตรียมของ เพิ่งมาจากตลาดฮ้อนๆ เลยพี่น้อง เลิกงานหญิงเพชรไปตลาดเองจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็สินำผักไปล้าง ล้างผักล้างปลาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมานึ่งปลาไว้ก่อน เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง อันนี้ก็นึ่งห่อใบตอง เอาใบตองมาห่อเด้มื้อนี้ มาแปลกว่ามื้อนี้ ใส่บักเขือ ใส่ฟักทองไปก่อน ใส่ปลาไปก่อน ปลานี่สุกยาก นึ่งไปสักพัก บักอือสุก เฮาก็สิตักบักอือออกก่อน บ่ซั้นบักอือเฮาสิเละ ป๊าบ เสียงเปิดหม้อ ปื๊ด นี่บักอือสุกแล้วพี่น้อง เอาออกไว้ก่อน ใส่ผักบุ้งลงไป ผักแค ดอกแคมาเป็นสวนพี่น้อง มาหน่อยๆ มันบ่อิ่มตั๊ว เต็มหม้อ เหลียวบ่เห็นปลาแล้ว ปิดฝาหม้ออีกรอบหนึ่ง ผักยุบก็ถือว่าสุกพี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิมาตำแจ่วเด้ ตำแจ่วบักพริกดิบ มื้อนี้ล้างผักล้างหยังแล้ว เฮาก็สิเอาบักพริก เอาบักเขือเลน เอาหัวหอม เอากระเทียมลงไปคั่ว ขั้นตอนการคั่วเฮาใส่น้ำนำเด้ เพื่อให้มันแบบสุกสม่ำเสมอพี่น้อง อันนี้ก็สุกเรียบร้อย เฮาก็สิมาทำการตำ ขั้นตอนแรกเฮาก็สิตำพริกก่อน ใส่ผงนัวลงไปจักหน่อย บ่ให้พริกกระเด็น ตำแหลกๆ แหลกๆ หน่อยก็ตำโดนแน่ หอมบักพริกฮวยฮวยเหมือนเด้พี่น้อง ต่อไปเฮาก็สิมาใส่หอมแดง กระเทียมจักหน่อย ใส่น้ำตาลเพื่อบ่ให้น้ำมันกระเด็นพี่น้อง ตำอีก ตำอีกยกหนึ่ง นี่เรียบร้อย นี่คือครบเครื่องแล้วเด้พี่น้อง ต่อไปทีเด็ด ทีเด็ด ขาดตัวนี้แม่นบ่แซ่บพี่น้อง ปลาร้าโด่ง ปลาร้าดี ปลาร้านงมาแล้ว ปลาร้านัวๆ พี่น้อง ใส่ไปเลยจ้ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย อู้ย มีแต่ตัวแดงๆ พุ้นน่ะ สิกินกับข้าวแซ่บขนาด 1 ช้อน น้ำเล็กน้อย ตามไปอีก 1 ช้อนนิดหน่อย โคเลโคเลมันเข้ากันก็แซ่บเลยเด้บัดนี้พี่น้อง ยั่วยั่วยั่วจักหน่อย คุยเอาว่าซั่นละ ยามกินพริกก็หอมๆ ตำบักพริกดิบกับนึ่งปลาเข้ากันขนาดพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย เฮาสิมาทำการตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเด้บัดนี้พี่น้อง ถ้วยพูนๆ เลย เฮ็ดจั่งใดสิกินเหลือบัดนี้ มา มาเด้อพี่น้อง เอาถ้วยมาแบ่งนำกันจ้า ไปจ้ำแซ่บๆ เลยมื้อนี้ ปลาก็สุกพอดี ตำแจ่วแล้วปลาก็สุกพอดี แม่นได้เวลาเหมาะเจาะขนาดพี่น้อง เฮาก็สิทำการจัดจาน โอ้ บ่แม่นดอก จัดถาด บ่แม่นจาน โอ้ สิยกออกทีเดียวก็ยกบ่เบิดดอก ก็ได้เอาผักบุ้งออกมาก่อน แล้วก็ใส่ตามด้วยดอกแค จัดบักเขือลงไป ดอกแคลงไป ผักที่เฮานึ่งไปกับปลาแหละพี่น้อง บักเขือนี่นึ่งแต่ก่อนหมู่ มันสุกยาก เขือนี่ก็หวานหวานนี่ ใส่นึ่งปลาหน่วยใหญ่ๆ นี่ก็สิยกปลาพุ้นล่ะ ยกปลามาวางใส่ถาด มาฮอดใบตองนี่พี่น้อง หอมหอม หอมทั้งใบตอง หอมทั้งอันเครื่องบักกูด ตะไคร้ แหวนเพชรยัดใส่ท้องเต็ม อ้าหยะอยู่ว่ามันไข่ปลา ว่าได้บ่แม่นเครื่องเทศ นี่พี่น้อง บักอือสองเปลืองที่เฮาตักออก ไปจ้า ไปแซ่บๆ นำกันจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะจ้า แล้วมาพ้อกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีจ้า